ในโลกที่หมุนไปไม่หยุดหย่อน เสียงเครื่องจักรที่ทำงานประสานกันในโรงงานสุดล้ำ หรือการเคลื่อนไหวอันแม่นยำของหุ่นยนต์ตามไซต์งานก่อสร้าง อาจทำให้เราอดคิดไม่ได้ว่า อนาคตของงานวิศวกรรมที่เราคุ้นเคยกำลังถูกเขียนขึ้นใหม่ด้วยน้ำมือของเทคโนโลยีจริง ๆ หรือ ความจริงที่ว่านี้คือ วงการวิศวกรรมกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญ ที่เรียกได้ว่าไม่เคยมีมาก่อน ความรู้และประสบการณ์ที่สั่งสมมานานปีกำลังเผชิญหน้ากับนวัตกรรมใหม่ที่ถาโถมเข้ามา ความท้าทายจึงอยู่ที่การรักษาสมดุลของสองสิ่งนี้ เพื่อหล่อหลอมให้เกิดขีดความสามารถที่เหนือกว่าเดิม และนี่คือเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นรอบตัวเรา ลองจินตนาการถึงสมองกลที่สามารถเรียนรู้ได้เอง วิเคราะห์ข้อมูลมหาศาล และตัดสินใจได้อย่างฉลาดล้ำ นี่คือแก่นแท้ของปัญญาประดิษฐ์หรือ AI และการเรียนรู้ของเครื่องจักร ที่ทุกวันนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในหนังไซไฟ แต่เข้ามาเป็นผู้ช่วยคนสำคัญของวิศวกร ด้วย AI เราสามารถพยากรณ์ความเสียหายของเครื่องจักรล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ จากข้อมูลเซ็นเซอร์ที่ส่งเข้ามาตลอดเวลาทำให้การซ่อมบำรุงไม่จำเป็นต้องรอให้พัง แต่เป็นการป้องกันอย่างชาญฉลาด ช่วยลดเวลาและค่าใช้จ่ายที่เคยต้องเสียไปได้อย่างมหาศาล ยิ่งไปกว่านั้น AI ยังช่วยเรื่องการออกแบบ โดยวิศวกรสามารถใช้มันสร้างและทดสอบแบบจำลองเป็นพันๆแบบ ได้ในเวลาแค่พริบตา เพื่อหาทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับโครงสร้างหรือระบบที่ซับซ้อน ตัวอย่างที่ชัดเจนคือ Generative Design ที่ AI จะสร้างรูปแบบที่เหมาะสมที่สุดตามเงื่อนไขที่เราต้องการ และในยุคที่ข้อมูลคือขุมทรัพย์ AI ยังเป็นกุญแจสำคัญในการจัดการ และดึงข้อมูลเชิงลึกจาก Big Data และ Internet of Things เพื่อนำไปปรับปรุงกระบวนการผลิตไปจนถึงการวางผังเมืองอัจฉริยะเลยทีเดียว ในอีกมุมหนึ่ง ลองนึกถึงฝาแฝดดิจิตัลของอาคาร โรงงาน หรือแม้กระทั่งเมืองทั้งเมือง นี่คือแนวคิดของ Digital Twin หรือการสร้างแบบจำลองเสมือนจริง ที่เชื่อมโยงกับวัตถุทางกายภาพแบบเรียลไทม์ Digital Twin ทำให้วิศวกรสามารถเฝ้าติดตามประสิทธิภาพของระบบโครงสร้างพื้นฐานได้จากระยะไกล แถมยังจำลองสถานการณ์ต่างๆ ได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ หรือการเสื่อมสภาพเพื่อวิเคราะห์ผลกระทบ และวางแผนรับมือได้ทันท่วงที การทดสอบในสภาพแวดล้อมเสมือนจริงนี้ ช่วยให้เราค้นพบจุดที่ต้องปรับปรุงก่อนที่จะนำไปใช้จริง ลดความเสี่ยงและต้นทุนได้อย่างน่าตกใจ ในขณะเดียวกัน แขนกลที่เคยมองว่าเป็นแค่เครื่องมือในโรงงานอุตสาหกรรม วันนี้พวกมันพัฒนาไปสู่หุ่นยนต์ทำงานร่วมกัน หรือโคบอทที่สามารถทำงานได้อย่างอิสระ หรือจะทำงานเคียงข้างมนุษย์ได้อย่างปลอดภัยก็ได้ ในภาคการผลิตและก่อสร้าง หุ่นยนต์เข้ามาช่วยงานที่อันตราย งานซ้ำซาก หรือต้องการความแม่นยำสูง ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมโลหะ การประกอบชิ้นส่วน หรือแม้กระทั่งการพิมพ์อาคารสามมิติ ซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยและคุณภาพของงานได้อย่างเห็นได้ชัด ในภาคการขนส่ง หุ่นยนต์ในคลังสินค้าและยานพาหนะไร้คนขับกำลังเข้ามาเปลี่ยนโฉมการจัดการโลจิสติกส์ทำให้การดำเนินงานมีประสิทธิภาพและรวดเร็วยิ่งขึ้นมาก และแน่นอนว่า แนวคิดที่ใหญ่กว่าเทคโนโลยีใด ๆ นั่นคือ วิศวกรรมเพื่อความยั่งยืนและเทคโนโลยีสีเขียว นี่ไม่ใช่แค่การปรับปรุง แต่เป็นการพลิกประทัดโดยผนวกหลักการทางวิศวกรรม เข้ากับการคำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคม เรากำลังพูดถึงการพัฒนาวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การใช้พลังงานสะอาด เช่น พลังงานแสงอาทิตย์ หรือลม และการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ หรือรีไซเคิลได้ง่ายขึ้น แนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนกำลังถูกนำมาประยุกต์ใช้ในการออกแบบ เพื่อลดปริมาณขยะและลดรอยเท้าคาร์บอน อย่างไรก็ตาม การก้าวเข้าสู่ยุคใหม่นี้ย่อมมาพร้อมกับความท้าทายอันใหญ่หลวง สิ่งแรกคือ Reskill และ Upskill การเรียนรู้ภาษาการเขียนโปรแกรมใหม่ หรือการเข้าใจโครงสร้างข้อมูลมหาศาล อาจต้องใช้ความพยายามอย่างมหาศาล ถัดมาคือการบูรณาการความรู้ต่างสาขา เพราะเทคโนโลยีใหม่ๆ มักจะก้าวข้ามขีดจำกัดของสาขาวิศวกรรมเดิมๆ ทำให้วิศวกรต้องเปิดรับความรู้จากวิทยาการคอมพิวเตอร์ หรือวิทยาศาสตร์ข้อมูล นอกจากนี้ยังมีการเปลี่ยนผ่านจากงานฝีมือสู่งานระบบ จากที่เคยพึ่งพาทักษะเฉพาะตัว วันนี้วิศวกรต้องปรับบทบาทจากการเป็นผู้ลงมือปฏิบัติหลัก ไปสู่การเป็นผู้ออกแบบ ควบคุม และตรวจสอบระบบอัตโนมัติเหล่านั้น และสุดท้ายคือความท้าทายในการจัดการข้อมูลมหาศาลจาก ไอ โอ ที และเซ็นเซอร์ต่างๆ ซึ่งจำเป็นต้องมีการวิเคราะห์และตีความอย่างชาญฉลาด เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในเชิงวิศวกรรมได้อย่างแท้จริง สิ่งที่วิศวกรทุกคนได้เรียนรู้จากการเปลี่ยนแปลงนี้คือ โลกไม่เคยหยุดนิ่ง ความรู้และเทคโนโลยีใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลา ดังนั้นการเรียนรู้ตลอดชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ประสบการณ์อันล้ำค่าที่สั่งสมมานานนั้นคือรากฐานที่มั่นคง แต่การจะต่อยอดและประยุกต์ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั้น ต้องอาศัยการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ควบคู่กันไป สิ่งที่เทคโนโลยีไม่อาจแทนที่ได้ คือวิจารณญาณที่เฉียบคม การตัดสินใจภายใต้สถานการณ์จริง และความเข้าใจในบริบทของโครงการ นี่คือหัวใจที่ขับเคลื่อนงานวิศวกรรม และความท้าทายที่เกิดขึ้นนี้ไม่ใช่สิ่งที่ต้องหวาดกลัว แต่เป็นโอกาสครั้งสำคัญให้เราได้พิสูจน์ฝีมือและขีดความสามารถในการปรับตัว การนำเทคโนโลยีเหล่านี้มาใช้ จะช่วยให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดข้อผิดพลาด และสามารถสร้างสรรค์นวัตกรรมที่ไม่เคยมีมาก่อน การผสมผสานความรู้ ประสบการณ์ และความสามารถในการปรับตัวกับเทคโนโลยีใหม่ๆ คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้วิศวกรยังคงเป็นกำลังสำคัญ ในการขับเคลื่อนอนาคตของโลกใบนี้ ได้อย่างภาคภูมิใจ